สาระ หน้าที่พลเมือง วัฒนธรรม และการดำเนินชีวิตในสังคม
โครงสร้างและความสัมพันธ์ของสมาชิกในครอบครัว ครอบครัว หมายถึง กลุ่มคนที่อาศัยอยู่ร่วมกันตั้งแต่2คนขึ้นไป มีความสัมพันธ์กันทางสายเลือด หรือไม่มีความสัมพันธ์กันทางสายเลือด วันนี้จะชวนเด็กๆทุกคนมาร่วมกันพัฒนาการคิด ด้วยการทำแบบฝึกหัดแสนสนุก 2 ข้อ เกี่ยวกับโครงสร้างของสมาชิกในครอบครัว เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เรามาเริ่มทำกิจกรรมกันเลย กิจกรรมข้อที่ 1 นักเรียนเลือกคำที่กำหนด เติมลงในช่องว่าง หมายเลข 1 และหมายเลข 2 ของโครงสร้างของครอบครัว ให้ถูกต้อง คำที่กำหนด มีดังนี้ พ่อ แม่ ตา ยาย อา ป้า น้า ลุง เฉลย หมายเลข 1 คือพ่อ หมายเลข 2 คือแม่ เพราะลูกเกิดจากพ่อกับแม่ เป็นความสัมพันธ์กันทางสายเลือด นักเรียนเลือกคำที่กำหนดเติมลงในช่องว่าง หมายเลข 1 หมายเลข 2 หมายเลข 3 ของโครงสร้างของครอบครัว ให้ถูกต้อง เฉลย หมายเลข 1 คือยาย หมายเลข 2 คือลุง หมายเลข 3 คือแม่ เพราะตากับยาย เป็นพ่อกับแม่ ของลุง ป้า แม่ มีความสัมพันธ์กันทางสายเลือด กิจกรรมข้อที่ 2 นักเรียนเลือกคำตอบที่ถูกต้อง เกี่ยวกับบทบาทหน้าที่ของสมาชิกในครอบครัวตามที่กำหนด พ่อกับแม่มีบทบาทหน้าที่อย่างไร ระหว่างดูแลความเป็นระเบียบเรียบร้อยภายในบ้าน ดูแลความเป็นระเบียบเรียบร้อยในชุมชน เฉลย พ่อกับแม่มีบทบาทหน้าที่คือ ดูแลความเป็นระเบียบเรียบร้อยภายในบ้าน เพราะจะทำให้สมาชิกอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ลูกมีบทบาทหน้าที่อย่างไร ระหว่าง เล่นเกมทุกวัน ช่วยทำความสะอาดบ้าน เฉลย ช่วยทำความสะอาดบ้าน เพราะเป็นการแสดงออกถึงการเป็นลูกที่ดีของพ่อแม่ เป็นอย่างไรกันบ้าง เด็กๆทุกคนตอบถูกทุกข้อไหมคะ เด็กๆคะ แต่ละครอบครัวจะมีโครงสร้างและสมาชิกที่แตกต่างกัน บางครอบครัวจะมีสมาชิก 3 คน บางครอบครัวจะมีสมาชิก 5 คน การอยู่ร่วมกันเป็นครอบครัว สมาชิกทุกคนควรปฏิบัติตนตามบทบาทหน้าที่ของตน เพื่อจะได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข